สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะทุกคนพบกับช่องบ้านสวนดงไฮนะคะ วันนี้นะคะจะพามาดูก้อนเห็ดที่โดนแมลงหวี่ลงว่าลักษณะก้อนที่อ่า แมลงหวี่ลงเนี่ยมันเป็นยังไง นี่เลยค่ะเดี๋ยวจะพาไปดูเลยค่ะ นี่เลยนะคะสองก้อน สองก้อนตรงนี้คือโดนแมลงหวี่ลง ช่วงปลายฝนต้นหนาวอย่างเนี้ยแมลงหวี่เยอะมากเลย แล้วก็มาทำลายก้อนเห็ดของเราทำให้ก้อนเห็ดของเราไม่ เสียหายนะคะทำให้ก้อนเห็ดของเราเสียหายอ่ะมาดูลักษณะเลยเลยนะคะ มันจะเป็นเล็กๆอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปดูตรงสว่างนะคะ มันจะเล็กมาก รอยของเขาที่เขาทำลายอ่ะเห็ดของเราอ่ะก้อนเห็ดของเราอ่ะ ขาวๆมันจะหายหมดเลยเชื้อเห็ดขาวๆมันจะเล็กมากเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆมันเป็นลักษณะนี้อ่ะมันเป็นแบบ คือตัวอ่อนเขาอาจจะใสมากเลยนะคะตัวอ่อนเขาจะใสแล้วก็เรามองไม่ค่อยเห็นหรอกเพราะว่ามันเล็กมากแล้วก็เขาจะกินกินเชื้อข้างในเห็ดของเรา เข้าจากข้างทางด้านหน้าก้อนนี่เลยนะคะ โอ้โดนไปเยอะมาก ช่วงนี้คือโดนไปเยอะมากเลยนะคะเสียหายมากเลย นี่อันนี้ยิ่งชัดเลยนี่ คือกินแบบโอ้โหแบบไม่เหลืออะไรให้เจ้าของเลยเนี่ย นี่นี่นี่เจอแล้วนี่เล็กมากนี่นี่ขาวๆเล็กๆตรงนี้นะเจอหรือเปล่า มันอยู่สามตัวตรงนี้นี่นี่มันกระดึบกระดึบอยู่เห็นหรือเปล่าวะ นี่เลยนี่สามตัวตัวร้าย อู้มันขายเยอะมากเลย ตัวนี้เลยนะ คือมัน มันทำลายก้อนเห็ดของเราอะ พังเสียหายมากเลย ทางด้านนี้ก็ใช่ทั้งนั้นเลย ช่วงนี้แมลงหวี่เยอะมากเลยคุมยากมากเลยนะคะ อืม นี่ไงนี่ไงเจอแล้ว โอ้ยแก้ไม่ได้เลย ทั้งหมดนี้ก็ ส่วนใหญ่นะคะ ช่วงนี้แมลงลงเยอะมากเลยค่ะ ไม่เป็นแต่แมงหวี่ คือแมงหวี่อ่ะมันทำลายก้อนเห็ดอ่าพังแบบว่าเสียหายเยอะกว่าแมลงตัวใหญ่นะคะ ถ้าเป็นแมลงมันมีแมลงอีก แมลงที่มันลงก้อนเห็ดมันมีอยู่สามชนิด อีกชนิดนึงเป็นเป็นหนอนตัวใหญ่ เขาเรียกว่าหนอนกระทู้หรือเปล่าอีกตัวหนึ่งตัวนั้นจะอ่ากินถึงเขาจะกินเชื้อเห็ดเข้าไปแต่ว่าเขาก็ไม่ถึงกับทำลายเยอะเหมือนอ่า แมลงหวี่ ตัวอ่อนของแมลงหวี่อ่ะเขาจะทำลายก้อนเชื้อเห็ด อันนั้นมากกว่า นี่เลย อ่ะอย่างเช่นตัวนี้นะคะ ในกรณีนี้ที่ก้อนเห็ดตรงนี้ที่เสียหายนี่คือว่า คือเรามาบ่มก้อนไว้ปุ๊บหนู หนูมาแทะหน้าก้อนนะคะ แล้วก็ฝามันเปิดเนาะ กระดาษตรงเนี้ยมันฉีกมันฉีกนิดนึง แมลงหวี่ก็ไปไข่ใส่นะคะ คือ กว่าจะถึงเช้าเนาะเราก็ไม่ได้ มาดูเร็วเราก็มารัดกระดาษไว้แต่ว่าเขาไข่ไปแล้วแหละทีนี้มันก็กินเชื้อเห็ดของเรานะ จนว่าก้อนเห็ดก็เสียหายไปเยอะเหมือนกันนี่เลย อันนี้คือผลของจากหนูนะคะ ก้อนเห็ดเสียหายจากหนูแล้วก็เจอช่วงที่แมลงหวี่เยอะมากทำให้ก้อนเห็ด เสียหายเยอะมากเลยนะคะทั้งก้อนเห็ดที่สมบูรณ์แล้วเปิดดอกแล้วก็เจอแมลงแมลงหวี่ลงแล้วก็ก้อนเห็ดที่บ่ม ที่หยอดเชื้อเสร็จก็โดนแมลงหวี่ลงอีกนี่เลยปัญหาหนักเลยนะคะ อันนี้เราลองใช้กาว กาวแปะๆดูหน้าควรเลย โอ้ ใช่แมลงหวี่ไหมเนี่ย นี่นี่แปะ เราก็ใช้ที่แขวนแขวนดักไว้นะ แต่ก็ คุมยากนะคะแมแมลงหวี่มันคุมยากนี่เห็นมาติดอยู่ไหมคะนี่ใช้กาวดักแมลง กาวแปะไว้ก็ฉีดน้ำส้มพรไม้แต่ก็ไม่ค่อยอยู่ คือมันยากยากมากเลย นี่นะคะคือปัญหาที่เจอของคนเพาะเห็ดนะคะคือแมลงหวี่ลงนะคะ ฟาร์มไหนที่ไปเจอแมลงหวี่นี่คือสุดยอดมากเลยนะคะคุมแมลงหวี่ได้นี่คือว่า ยอดมาก ค่ะก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ